ันนี้วันที่1มีนาคมปศ2 5 6บ้ร,ปร 8, เป็นครั้งที่58ที่ข้าพเจ้านายวิทยาปัญญาขอถวายเสียงสวดสายายพระสวดพ,พระบริตภทพระและมต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาและสังฆบูชาและอาจารยาบูชาและครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตถึงข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอ่อในอภรรยายันชะนะในบทสดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเถิด บัสสดชมนมเทวดาสมันตาจากวาเรตุอรคตาชังโตเทวดาสัทมังมณีราชตาตัวนั้นตัวสักขาโมกะทังสักแคกามิจุโรเปสิริกสิกขาราตเทจันตาริเแวิมานเน ทีเปรตเทศจะฆาเมตตโรวันนาฆาเนเกห่วัตวุธมหิเกเทผมมาจะยันตุเทวาชรัตราวิสเมียค่ะคันตาปนะค่ะทิฏาตันาตันคืยังมุนยุราจานสาตุโพเมิสุนันตุธรรมสวรรคารอยัมพัทันตาธรรมสวนรคารอยัมพัทันตาธรรมสวนรคารอยัมพัทันตาอดุชาภะรัตนตาอิมินาสการลนะพุทธังอภิปุจยามะอิมินาสการลนะ ธรรมังอ่ะพิปูชยามะอิมินาสกาลเลยนะสังฆังอภิปูชยามะบทกลับพระรัตนตายอารหังสม,มาสมุทโตภะกวาพุทธามภะกวันตังอ่ะพิวาเทมิสวาคาโตภะกวัตาธมโมธรรมังนัมมะสัมมิสุปฏิปานโนภะกว,ตะวัตโตสราวกาสรงของสังฆังนัมมะมิบทสวดนมักการสติกถา นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบุตรสรายชรนะขมานัปปะตพุทธังสรณังขจามิธรรมังสรณังขจามิสังฆังสรณังขจามิตุติยมปีพุทธังสรณังขจามิตุติยมปีธรรมังสรนังขจามิตุติยมพีสังฆังสรณังขจามิตติยมปีพุทธังสรณังขจามิตติยมปีธรรมังสรณังขจามิตติยมปีสังฆังสรณังขจามิ ปรสัจจก,กริยากถา,านาติเมตระนังัญญพุทธโธเมตระนังวรางเอเตนะสา,าจวจวาเชลโสติเมหสนตัะทานาติเมตระน,งนงางัญญธรรมโมเมตระนังวรางเอเตนะสาจาจ วัดเชนัสโสติเมหนตุสัพพทาณติเมธรณังอัญญังสังโฆเมธรณังวรังเอเตนาตาจวัฒเชนัสโสติเมหนตุสัพพทาปดพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติยุติปิโสภควาอระหังสัมมาสัมพุทโธวิชฌาสัมมาสัมพุทโธวิชฌาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกาวิทูนันโนตโรปุริสตามาสาราธิสัตถาเตวมโนสานังพุทโธภคกวาติธวากาโตภกวาตาตโมสันติติโกกขะติโกเอหิปัสสิโกโอปะนิโกปจตังเวฏ ตโปยุนิติตัปฏิปันโนภาควาโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภาควาโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภาควาโตสาวกสังโฆสาวเมียชุปฏิปันโนภาควาโตสาวกสังโฆยติทางจ่าตาบริบุริสิยุคานิอาถาบริสัุกราเอตาภาควาโตสาวกสังโฆอานุเนยพาวเนยโยทากิเนยโยอัญเชริกรานิโยอนุตตรังบุญญาเสตังบุกกาสาอติรัตนาสูตร යනිත තානි සම කතාන පුම්මානි වායානವන්තාಾරිකೆ ತ පේව පූතා තුමන්න පවන්තුು ಅtoපි. สกัดจาตุนันตุภาสิตังตตะมาหิโปตานิเมนิสาเมธาสะเพเมตังกโรธามนุสิยาปรชายติวาเจรโตจารันติเยพริงตตะมาหินะปาคถาอาปมาตยังกิจิวิตังอิทาวาหุรังวาตะเกตุวยังรัตนังบุญีตังนโมสังฆติตถาคเตนะอิธัมเปิบุเทรัตนังบุญีตังเอเตนะสัจเจอนัสวาเทโหตุขยังวิราคังอมตังบุญีตังยะตายะกาตังยามุนีตตะมาหิโตนะเตนะธรรมเณนะธรรมัน ทีกิจิอิทัมปีทัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสะเจนะสุวาติหอตุยามุตาเถโทปาริวันนียิสุจิงกัมตมาธิมานันตาริการยมมาหูสมาธินาเตนะตัมโปตัโมนาเวียนสติอิทัมปีทัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสะเจนะสุวาติหอตุเยามุการะอโตาติวัง ปาสัทธ,ธาจาตรตะิรเอตานิยุคานิฮหนติเตทกินเนยะตุกาตัตาสาวกาอเอเตสุทินานิมหาเปราณิอิทรัมปีสังแคราาัธนังวันตังเอเตนะสเจนะสวาเทฮหนตุ เยสุปายุตามนัสสาธรรมเฮนานิกามิโนโคตมัสสตานามะหิเตปาติบตาอมตังวิกาหารธรรมุธานิพุติมโพนชมานาอิทัมเพทังเกระตัณงปณีตังเอเตนัสเจนะสุวาติโหตุยทินตะคีโรปตะวิยงติโตติยาจะตุมเพทวะเตเพออาสัมปะกัมเพ พิโยตัฏมาังตสามบริสังวัามิโยอริยสจานิอเวจาปัสติอิทัมเพียสังเคระตนางปนีตางเอเตนะสเจนะสุวาเตโหตุเยอริยสจานิวิภาวะยานติคัมเพียรปานเยนสุธาสิตานิกินจาปิเตโหตีปุสามปมาตานเตปะวังอาตะมัมมาธิยานตีอิทัมเพีสังเคระตนางปนีตางเอเตนะสเจ นาสวาเตโหตุสหะวะธาธาตุสัมปทายาตยาโสตมาชัยตาพวันติสกายติติวิจิกิติตัณจารีรามปตังวิจัยนันทิจิกิติจตุหปาเยหจจวีปโมโตชาจาพิธานานิอัปปโภะกตุงอิทัมปิสังเขระตัณงปณีตังเอเตนะเจนะสวาเตโหตุกินยาปิโสกัมมังกโรติปาปะกังกเยนะวจายุทาเจตสาวาอัมภโสตสาะปเตชาทายาอัภัมปตาติตาปทาสาอุตตาอิทัม เปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะทะเจนะสวัติหตุปนาภพคมเถยะถาโพตุตังเกติมหาเนมาเตปธรมาสมิงกิเมตตุโทปมังสามาวรังอเทตยีนิพานะฆามิงปรมังหิตายาอิทัรมเปี่ยเถรัตนังปณีตังเอเตนะทะเจนะสวัติหตุปโรวรัญโยวรตโววรารหโรอนุตโรตสามาวรังอเทตยีอิทัรม เปีบยุทระและตัณหวันนีตังเอเตนาตเจนะสวาติหนทวกินังปุรานังระวังนาที่สามระวังวิรตตาจิตายะติเกพวัสมิงคีเตคีนาพีชาอวิโรมิชันทานิปานเตทีรายทายามปฏิโพอิตัมเปีย สังเขปตนาวเวนีตังเอเตนะสะเจนะสะวะตีหนตุยานิสะพูตานิสะมาคตานิภุมมานิวายานิวันตาลิเคตถาคตังเทวมโนสะพูฉิตังพูตงนมันสามตุวาเตีหนตุยานิสะพูตานิสะมาคตานิภุมมานิวายานิวันตาลิเคตถาคตังเทวมโนสะพูฉิตังธรรมนัมาตสามตุวาเตีหนตุยานิสะพูตานิสะมาคตานิภุมมานิวายานิวันตาลิเคตถาคตังเทวมโนสะพูฉิตังสังกังนามาตสามตุวา ติโยตุอาตานาติยปริทบดยสัมภาโรคาวินีมุโตสัมภาสะตาบวชิโตสามภเวรมติกันโตนิปโตจาตุว่างเาตูว่างภาว่าสปิธิโยวิวาชันตุสาปโรโควินาสตุมเตปวัดปันตุระโยสุขีติกายุโกภาวะภิวะตุเสีเรตนีจาวุตตาปจายโนจตโนธรรมาวันฐานิอโยวโนสุขังพระรัง อาทิตตปริยายตรเอวเมืสุตังเอกังสัมบยางปะกวาสะเกขายายังวิหารเตขายาสิเตสาเทมิโกตะเหเตนาทาโนโคภะกวาพิโคอมันเตติตะพัง พี่เขเวอธิตังกิจจาพี่เขเวสุพังอธิตังจะโคเวพี่เขเวอธิตังลูกาอธิตาจะโควิญญาณังอธิตังจะโคสัมผัสโสอธิโตยามิตังจะโคสัมผัสสัพพะยะอภิติเวใิตังทุกขังวาทุกขังวาอตุกะมาสุขังวาตามปี่อธิตังแกนะอธิตังอธิตังราคะกินาโตสกินาโมอกินาอธิตังจา ติยาชรามรณะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิธตมะนาเตหิอุปายาเตหิอธิตานเตวธามีโสตังอธิตาสัตตาอธิตาโสตตาเวญาณังอธิตังโสตตัมปัสโสอธิโตยังเวตาสัตตาสัมปัสสะปัตยาอุปัฏติ เวทิตังทุกขังวาทุกขังวาอทุกขามาทุกขังวาตามเวทิตังเกอณอติตังอะติตังลาตะกินาโตตกินาโมหักินาทิตังชาติยาชารามะรเนนนโตเกหิตบริเตเวหิทุกเกหิตตมนาเตอุปายาเตหิอาทิตตานตีวัฏามีกาณังอะติตังขันธะติตาการณ์วิญญาณังอะติตังการณ์ธรมปัต ต,ตัวอาทิโตยามิปทางการนั้นธรรมป่าตปัจจยาวปัจจิเวทยิตังทุกคังวาทุกคังวาอาุกามาทุกคังวาตามปิอาทิตังแกนาอทิตังอาทิตังราเกกินาโทสกินาโทหกินาทิตังชาติยาชรามรณ์แนโตัแกเหปริเทเวเหตุทุกกเหตธรรมนาเสหิอุปาญาเตหิเทศตันเตวะธามียชิวหาอทิตาราสาอทิตา์ชิวหาวิญญาณาอาทิตังชิวหาสัมผัสโสอทิโตยามไปทางชิวหาสัมผัสตปัจจยาวปัจจิ เวทาตังทุกขังวาทุกขังวาอทุกรรมทุกขังวาตามปีติตังแกนัตติตังอัติตังลาเิกินาโทสกินาโมหกินาอัติตังชาติยาชะลามรณ์เนรโสเกหิบริเทเวเหตุเกหิตตมนัติหอุปายาสอทิตตันตวัฏามีกายโยติโตภะตะตภาอัติตากาญยามัญญานังอัติตังกายโยตัมปัสโตอัติโตยามิตังกายโยตัมภัสสปัจจยาวัจติเวทาตังทุกขังวาทุกขังวาอทุกรรมทุกขังวาตามปีติตังแกนัตติตังอัติตังลาเิกินา โสตกินาโมหกินาติตังชาติยาชะรามรเนนัโสเกหิปุิเทเวหิตุเกหิตัมมะนาเตหูปายาเสหิอะติตาติข้อธรรมเมีมโนอะติโตธรรมมาอะติตามโนวิญญาณังอะติตังมโนสัมปัสโสอะติโตยามิตังมโนสัมปัส ตปัจจยาวัจติเวทีตังตุกังวาตุกังวาตุกามาตุกังวาตามเบียติตังแกนาติตังอาติตังลาภกินาโิกินาโมหาตินาติตังชาติยาชรามรณนโสกหิบริเทเวหิตุเกหิตมนาเตหุกายาเตหิติตัเตวทามีเอวังปังพิกเวตุตวาริยาสาวโกจักโถตะเมงเปีนิเพนตาติรูแพตุปินิเพนถาจักโวัญญาเนปินิเพนถาจักโสัมัสเสปินิเพนถาติยามปิทางจักโสัมผัส ตปัญยาปัญติเวทายตังทุคังวาทุกรังวาอุกคามะทุคังวาตัตเมิงตินิเพินถาติสัวตัตเตมิงตินิเพินถาติสัถเททุปีนิเพินถาติตัวตาปัญญาเนปินิเพินถาติตัวตาสัมผัสเทปินิเพินถาติยามปิทังโวตัตตปัตตัพปัญญาปัญติเวทายตังทุคังวาทุกรังวาอุกคามะทุคังวาตัตเมิงตินิเพินถาติกันนเมิงตินิเพินถาติกันเททุปี นเพนทติคานวิญญาณเนเพนเนเพนทาติคานตัมผัสเทเพนเนเพนทาติยามปิทางการนตัมผัสตปัจจยาอุปจติเวทะยตังทุขังวาทุขังวาอทุตคามาทุขังวาตัดตมิงเพเนเพนทาติเจีวหายาปินเพนทาติระเทสุเพเนเพนทาติเจีวหาวิญญาณเนเพเนเพนทาติเจีวหายตัมผัสเทเพเนเพนทาติยามปิทางเจีวหายตัมผัสตปัจจยาอุปจติเวทะยตังทุขังวาทุขังวาอุตคามาทุขังวาตัดตมิงเพเนเพนทาติ ကာယတမင်းပင်ိပြိဏ္သာတိဗောတတံသမ္ပ ्हे သူပင်ိပြိဏ္သာတိကာယဉာဏ်ယေပင်ိပြိဏ္သာတိကာယတမ္ပတေပင်ိပြိ ตาดติยามปิดทางกายสัาตัสสัพพยาภิจติเวทยยตังทุกขังวาทุกขังวาทุกะมทุครังวาตัตมิงปินิพินตาติมันาสมมิงปินิพินตาติตมิสุปินิพินตาติมโนวิญญาณเนปินิพินทัติมโนสัมผัสเทปินิพินทัติยามปิดทางมโนสัมผัสปัจจยาภิจติเวทยตังทุกขังวาทุกขังวาอัตุรามาทุกขังวาตัตมิงปินิพินตัติมิพันธังวิราชติวิราคากมิโมติวิมุตตัดตมิงวิโมตมิตยนังโหติยนาาติุิิังวมจรยัังงกต wartawan ියना बතන්ता जाते වචनातेති එथමव जाකवा අන්तමनाथ विख කවत का तिथ නතු ngiमा में जा बනවया කणतමंग ठन्यमाන बता भකहाथ अनुපාता यह අසවह जताने वि मोच කते อนัตตลักขณสูตรังเอวะเมสิธังเอกังสัมมัญญังภควากรณิชังวิหรติอิสิปตนเมีคทายะตานะโคภควาปัจจวาคิเยภิกขุอมานมาเตสีรูปัง พิกเวอนัตารูปังจ่ายธังวิกเวอัตาอภาวิสาในยธังรูปังอภาทายังงวัตเตยระเพทาจะรูเปเอวบังเมรูปังโหตุเอวบังเมรูปังมาโหสิติยะธรรมะจะโกริกเวรูปังอนัตตาตัตมะรูปังอภาทายังสังวัตตินาจาระปติรูเปเอวบังเมรูปังโหตุเอวบังเมรูปังมาโอโหสิติวทนาอนัตตาวทนาใจทังวิกเวอัตาอภาวิสาในยธัง เวทนาอภาทายสังวัตเตยารเพทาจะเวทนายะเอวัเมเวทนาหุนถุเอวัเมเวทนามาโอโหสีติสัญญาอยากตมาจะโคภิกเวเวทนาอนาตาตมาเวทนาอภาทายสังวัตตินะจาระปฏิเวทนายะเอวัเมเวทนาหุนถุเอวเมเวทนามาโอโหสีติสัญญาอนาตาสัญญาจะหิุทางภิกเวอาตาอภารกิะ นาอิธังสัญญาอาพาธาญาสังวัตตยระเพทะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาหุนตุเอวังเมสัญญามะโหสิติสมะจะโคภิกเวสัญญาอนัตตาตัตมาสัญญาอาพาธาญสังวัตตินะจะลาภติสัญญายะเอวังเมสัญญาหุนตุเอวังเมสัญญามะโหสิติสังกะราอนัตตาสังกะราจะให้ทังภิกเวอตา อภาริสังโสในทางสังกะาอภาทาเยสังวัตเตยงระเบิะจะสังฆาเลโสเอภังเมสังฆะราหุนโสเอภังเมสังฆะรามาอเหตุนติยตมาจักรวิเกเวสังฆะราอนัตตาตัสมาสังฆะราอภาทาเยสังวัตตินะจาราปฏิสังฆาเลโสเอภังเมสังฆะราหุนโสเอภังเมสังฆะรามาอเหตุนติวิญญาณ นางอนัตตาวิญญาณนางจา่ิทังพิกเวอัตาอภาวิสานในทังวิญญาณนางอภาทายาทังวัตเตยระเพทะจะวิญญาณในเอวังเมวิญญาณนางหุ่ตัเอวังเมวิญญาณนางมาโหเสติเจตมาเจโคพิกเววิญญาณนางอนัตตาตัตะมาวิญญาณนางอภาทายาทังวัตตินะจาราปฏิวิญญาณในเอวังเมวิญญาณนางหุ่ตัเอวังเมวิญญาณนางมาโหเสติตังกินมันญาทพิกเวรูปังนิจาวะนิจาวัตตินิจังปันเตยมปันานิจังทุกขังวัตตังทุกครั้งวัมตนิังทุกขัง บาลินามะ่อทังกะลังตังสามนุปาติโตเะตังมะมะเอโสหามะเตเมะโสเมอันตาติโนเะตังปัน แต่ตังกินมันยาธาภิกเวเวทนานิจาวานิจาวติณิจางพันเตยามปัณนานิจางทุกครังวะตังทุกครังวติทุกครังพันเตยามปัณนานิจางทุกครั้งไม่ปรินาไม่ทำมังกัลังนุตังตัมโนปาติตงไตังมามะเอโสหามะตะเมงโสเมตาติโนเฮตังพันเตยตังกินมันยาธาภิกเวสัญญานิจาวานิจาวติณิจางพันเตยามปัณนานิจางทุกครังวะตังทุกครั้งวะตีทุกครั้งพันเตยามปัณนานิจางทุกครั้งไม่ปรินามม่ทำมังกัลลังตมนุปาติัง เอตังมะมะเอโสหามะตะมีเอโสเมอยธาติโนเอตังทันเตตังกินมันยตาปิกเวตังกระลานิชาวะอนิชาวะติอนิจามเปนเตยามปัณนานิจางทุกครั้งวะตังทุกครั้งวะติทุกครั้งทำเตยามปัณนานิจางทุกครั้งไว้ปรินามะธ่ามากะลังนุตังตมโนปาติโตเอตังมะมะเอโสหามะตะมีเอโสเมอยธาติโนแหงต่งทันเตตังกินมันยตาปิกเววิญญาณนางอนิ นิจังวานิจาวาเติอนิจังพันเทยามปันานิจังทุกครั้งวาตังทุกครั้งพันเทยามปันานิจังทุกครั้งมิปรินามะตจามังกลังนุตังตะมโนปาติโตงะตังมามะเอโสหามะตะเมงโสเมตตาติโนให้ตังพันเทตัตมาติหาปิกเวยังกิจรูปังอธิตานากตาปจุปันนันันเะตันวาเปหิตวาอุลาลิกังวาสุกูมังวาหินังวาเป็นนิตังวายันตุเลสันติเกวะสัพพังรูปังในตังมามะเนโสหามะตะเมงเนเมโสอันตาติเอม เอวเมตังยถาภูตังสัมมันปัญญายาทันทัพังยากจิเวทตาอติตานาคตาปจุปันนันญะตันวาเปหิาวาโอลิคาวาสุขุมวาหินนาวาปนิตาวายาทุเลสันติเควาสภานิเวทนาเนตังมามาเนสโหามตเมงเนเมตตวันตาติเอวเมตตังยถาภูตังสัมมันปัญญายาทันทัพังยากจิทัญญาอติตานาคตาปจุปันนันญะตันวาเปหิตวา โอลาริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณีตาวายาโุเรสันติเกวาสภาทัญญาในตังมามาเนโสหามาตเมงในเมโสอันตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมันปัญญายาทันตปังเยกิติสกลาอธิทานากาถาปจุปันนัญนัตถันวาปิหิตตาวาโอลาริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณีตาวายาโุเรสันติเกวาสภะสกลาในตังมามาเนโสหามาตเมงในเมโสอันตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมันปัญญาญาธันตปัง ยังสติวิญญาณังอติตาณกัตตาปัจจุบันนันนั้นยัตันวาเป็นทวาโอราริกลงวาสุขุมังวาเฮนังวา นิทังวายังดูเลทั้งติเควาสปางวิญญาณังนิทังมามาเนโสหามัตสมิงนเมโตอันตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมันปัญญายาธรรมถังเอวังปัสังปิโกเวสุตวารีสังโกรุปัตตมิงปินิพินตัดติเวทนายปินิพินตัดติสัญญายปินิพินตัดติรังฆาเลสุปินิพินตติวิญญาณสัมมิงปินิพินตัดติพินทังเวราชติเวราฆาวิโมตติวิโมตตัตเมิงวิโมตตมิติยานังโหติขีนาชาติวุติตังผัมมจริยังกตังการานยังนาบารังอันทันตา ตีปชาณะตีติอิธมะโวจะภควาอันตมนาปัญจาวคิยาวิคุภควาโตภาสิตังอิพินันทุงอิมันมีจาปนาโวยะละกนัดสมิงพันยามันเนปัญญาวคิยานังปิคุนังอนุปาทายะอัศวะหิเจตตาวิจะตานิวิจิงสติ